วันนี้แล้วนะคะที่แฟนๆ จะได้ชมซีรีส์ฟอร์มยักษ์จาก MONO Original อย่างเรื่องเปลือกรักปมลวง Hangout ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มีฉากเบื้องหลังมาให้ชมกันค่ะ
ตื่นเต้นมากอยากไปชีวิตจริงมากไปชีวิตจริงมาก
เปลือกรักปมลวง Hangout ซีรีส์ดราม่าเข้มข้นฟอร์มยักษ์ที่เนรมิตฉากบาร์โฮสให้ขวัญอุษามณี ได้ชวนชิปปี้ไปเที่ยว เพราะอยากประชดชนาทิพย์ผู้เป็นสามี งานนี้เธอบอกเลยว่าเปิดโลก
ตอนที่เราอ่านบทแล้วก็แบบ เราโอเคยิ้มแล้ว ตอนแรกก็ตื่นเต้นนึกว่าจะไปบาร์โฮสจริงๆ ถ้าเราได้ไปบาร์โฮสจริงๆ เราก็คงแบบว่า เราก็อยากลองไปดูบ้าง เราก็อยากลองไปดูบ้าง แต่ว่าพอไปเสร็จแล้วอ้าววืดแบบเอาไปแบบอ้าวพี่ออมไม่ใช่วืด แล้วเราก็ถามกับพวกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่างแต่งหน้าน้ำผมว่าแบบเฮ้ยแบบนี้คือเหมือนกันในบาร์โฮสจริงๆหรือเปล่าเขาแบบแบบนี้เลย ยิ่งกว่านี้อีก
เพราะความน้อยใจสามีคุณหมอธรินีเลยไปจบที่บาร์โฮสแล้วถ้าเป็นขวัญอุษามณีเจอปัญหาชีวิตรักแบบนี้ จะหนีไปทางไหน
ขวัญคงแบบอย่างแรกเลยคือไม่ออกไปไหนอะค่ะขี้เกียจแต่งตัวคงแบบอยู่กับตัวเองก่อน แล้วก็คงแบบคุยกับเพื่อนหาทางออก ชีวิตเราเราควรจะปรับทัศนคติยังไง เพราะเราก็ไม่อยากให้ตัวเราอยู่เศร้าๆอีกนาน หาหนังอะไรดูเรื่องความรักหรืออะไรประมาณนี้ให้เรารู้จักหาทางออกหลายๆเวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเป๊กเปรมนัสในฐานะสามี ถ้าเจอภรรยาประชดสักขนาดนี้ จะหึง จะหวง หรือห่วงบ้างหรือเปล่า
ก็ลองดู ก็ลองดู มันน่าน้อยใจไหมโกรธบวกอารมณ์น้อยใจ บวกอารมณ์แบบเสียใจ ความรักที่เราให้เขาอ่ะมันมีไม่พอได้ไง บาร์โฮสคือประสบการณ์ใหม่ของเธอเหรอ ว่าถ้าเขาอยากไปก็ไปได้ แต่เราก็ไปด้วยนะ
ส่งกำลังใจให้ขวัญอุษามณีหรือคุณหมอธารินี กับสามีสุดที่รักชนาทิพย์กันเยอะๆ เธอจะได้ไม่ต้องชวนเพื่อนไปหาคนดามใจที่บาร์โฮส แล้วมาเปิดโหมดรู้สึกผิดนั่งร้องไห้แบบนี้
ขวัญว่าเรื่องนี้ขวัญไม่สวยเลยอ่ะขวัญไม่สวยเลยอ่ะ เพราะว่าขวัญร้องไห้ตลอด ทุกคนอาจจะมองเห็นว่าหน้าขวัญยับขวัญไม่ได้แก่นะคะเพราะขวัญร้องไห้เยอะ
และเมื่อวานนี้ผู้กำกับมากฝีมืออย่างพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ได้ควงหนึ่งในนักแสดงนำอย่างขวัญอุษามณีมาร่วมพูดคุยเจาะถึงซีรีส์ผ่านรายการทัวร์มาลงค่ะ ก่อนจะมาทักทาย GossipStar บันเทิงชวนแฟนๆร่วมไปกระเทาะเปลือกชีวิตรักทั้ง 5 แบบในซีรีส์เปลือกรักปมลวง Hangout นะคะ ทางโมโนแม็กซ์ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามนุษย์ทุกคนมีปัญหา และมนุษย์ทุกคนมีเหตุผลในการกระทำเสมอ ไปดูกันกันแล้วกันว่า มันจริงไหมที่มนุษย์ทุกคนต้องมีเหตุผล
วันที่ 17 นะคะ เราเริ่มต้นเป็นตอนแรกโหลดแอปพลิเคชัน Monomax ก่อนค่ะ แล้วก็ง่ายๆ ใส่แค่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ OTP ที่เขาส่งไปให้โทรศัพท์นะคะ แล้วจ่ายตังค์แค่ 99 บาท หลังจากนั้นก็จะได้ดูละครของเรายาวเลยค่ะ แล้วก็รวมถึงกับหนังอินเตอร์เรื่องอื่นๆด้วย สามารถเลือกได้ Entertainment ครบรสค่ะ